สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับบาลาคือเก่าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มากินตำตีนไก่แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องคะมาเด้อ ตำตีนไก่ อืม
สีน่ากินมาก สีพริก
อืม แบบ หอม หอมดอง ดองเองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อืมหวาน เปรี้ยวหวาน
อืม
เค็มไปปลายๆเนาะ
ฝีมือดีขึ้นแล้วนะเนี่ย
อืม ตัวกินอีกแล้ว อืม อืม บักแตงอันนี้นะพี่น้อง ไม่ได้จังสินะเขาเออบักแตงอีหยังอ่ะ ฮู้ว่ามันกินได้นะมันกินดิบมันกินหยังได้แต่ว่าบ่ได้ฮู้ชื่อบ่ได้ถามเขา เคยกิน <laughs> ก็เลยซื้อมาเลย น้ำปลาร้าราดสิ อืม อร่อย นักเครื่องเส้นข้าวปุ้นมาข้างล่างน้อยๆที่เราพี่น้อง บึมขึ้นมา เส้นข้าวปุ้นยาวอัดลาดเบิ่ง โอ้ยสวยดีค่ะค่ะ อืม เมนูเนี่ยห่างหายไปโดนแห้งเนี่ย บ่ได้แกะตีนไก่จ้าเถือะพี่น้องเอ้ย เส้นข้าวปุ้น โอ้โห พันใส่ตีนไก่แบบนี้เลยจ้ะ
แกะกระดูกออกแล้วกินง่ายเลยครับเนี่ย
เผ็ดแซ่บนัว คือเก่า อืม
หมดเลย
คอยอื้อเนี่ยเขาไปอื้อยานเบิดได้พี่น้อง คอยตกใจจะเอาเข้าปากได้ไหม
เป็นห่วง
อืม เขาเขาได้ก็เอาไปละ อุ้ยตีนไก่ตัวนี้ใหญ่แฮง พี่น้องคะเบิ่งน้ำส้มตำนี่ล่ะเบิ่งตอนบักพริกเด้อ เต้นโฟเต้นฟงเลยเนาะ
อืม
อืมไม่เปื้อน อิ่มอิ่มพี่น้อง มันไก่หลายแห้ง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามากินตำตีนไก่แกะเองหลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะพี่น้องค่ะกับเมนูนี้กลับมาแบบตำเผ็ดๆแซ่บๆคือเก่าเอาละค่ะพี่น้องค่ะฝากนี้ด้วยค่ะเข้ามารับชมคลิปของเราสองคนในได้ค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ